วิสาหกิจชุมชนไทยกำลังสร้างโอกาสใหม่ ด้วยการพัฒนาสินค้าที่ใช้กระบวนการผลิตจากพลังงานสะอาด ทั้งโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ เตาประหยัดพลังงาน และนวัตกรรมที่ช่วยลดการใช้พลังงาน กินของดี เลือกของชุมชน วันนี้มีให้เลือกกว่า 140 รายการ ภายใต้ 14 กลุ่มผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านการการันตีด้วยตราสัญลักษณ์ ผลิตภัณฑ์ชุมชนลดใช้พลังงานของกระทรวงพลังงาน รับรองเป็นผลิตภัณฑ์โลคาร์บอน ที่เพิ่มมูลค่าพร้อมรักโลกไปพร้อมกัน ด้วยเกณฑ์การเลือก 4 ด้าน ได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์ต้องได้รับการรับรองมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับ 2. มีการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ 3. มีกระบวนการผลิตที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ และ 4. มีการนำของเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ตอนแรกก็เริ่มจากเล็กๆนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไป เมื่อก่อนเราจะตากแบบ ตากแบบทั่วไปใส่กระด้งตากนะคะ สมัยโบราณเนาะต่อมาก็มีการพัฒนาโดยการใช้เป็นตู้ตาก แล้วก็มีหน่วยงานทางไฟฟ้าเขาสนับสนุนเป็นโดมนะถือว่าเป็นการลดการใช้พลังงานได้ดีมากนะคะ แล้วก็ความชื้นจะน้อยมากนะคะ ที่เราตากตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์ แทบจะไม่เหลือความชื้นเลยนะคะ ถือว่าลดต้นทุนไปประมาณ 40%เลย ค่ะ
จากวิสาหกิจชุมชน วันนี้สินค้าเหล่านี้จะถูกส่งต่อสู่มือคุณ ผ่านแคมเปญกินพี่แล้วหมีหนาว เพราะทุกการซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ลดใช้พลังงาน นอกจากจะเป็นการสนับสนุนสินค้าของคนไทยแล้ว ยังมีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อน จนหมีขั้วโลกรู้สึกหนาว ด้วยความร่วมมือของกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถานีบริการน้ำมันในประเทศทำให้วันนี้เราสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ ผ่านสถานีบริการน้ำมัน และร้านค้าในเครือทั่วประเทศ เพียงสังเกตป้ายสัญลักษณ์ที่มีน้องหมีหนาว เพื่อสนับสนุนให้สินค้าชุมชนไทยเติบโต รายได้กลับสู่ชุมชน และยังช่วยลดโลกร้อนไปพร้อมกัน เริ่มจากกินของดีผลผลิตโลคาร์บอน เลือกของไทย รายได้เข้าชุมชน ใช้พลังงานสะอาดสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน จากผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งผลถึงโลกทั้งใบ ร่วมกันสนับสนุนสินค้าชุมชน ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า และช่วยลดโลกร้อนไปด้วยกัน ถ้าเราช่วยกันหมีก็กลับมายิ้มได้ วันนี้พบกันได้ที่สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ อย่าลืมกินพี่แล้วหมีหนาว สนับสนุนสินค้าชุมชน ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อโลกเย็นลงไปด้วยกัน
ของดี ของไทย หัวใจไม่ร้าว กินพี่แล้วหมีหนาว